สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี ค่ะวันนี้เป็นวันพุธที่ สิบแปด มกราคมนะคะก่อนจะเข้ารายการเนี่ยอาจารย์รักษ์ต้องขอขอบคุณทุกท่านกำลังใจค่ะที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยมาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธแล้วก็วันเสาร์เนี่ยวันนี้นะจะทำอะไรนะคะหรือมีเรื่องที่ให้เราต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆหรือในเรื่องสำคัญเนี่ยต้องไตร่ตรองให้ดีนะต้องรอบคอบเพราะว่าความใจร้อนนะคะจะทำให้คุณเสียใจในภายหลังได้แต่ถ้าเกิดมีเรื่องของการติดต่อประสานงานเนี่ยนะคะจะให้สำเร็จเนี่ยจะต้องมีของฝากติดไม้ติดมือไปนะคะคนที่เกิดสามวันนี้นะจะเป็นวันที่มีโชคนะคะเล็กๆน้อยๆกับคุณด้วยเช่นกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยวันนี้จะเด่นในเรื่องของการเงินนะรวมถึงการติดต่อการขอเครดิตนะคะการขอสินเชื่อใครเดินเรื่องพวกนี้อยู่จะได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะแล้วก็ในเรื่องของการงานก็ยังมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือเรานะคะสิ่งหนึ่งที่อาจารย์รักษ์จะเตือนก็คือคำพูดค่ะอย่าได้ปากไวไปตกปากรับคำใครนะคะมันจะทำให้คุณเดือดร้อนหรือเป็นการสร้างภาระให้คุณได้โดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวล่ะสำหรับสีมงคลวันนี้ให้ใช้สีเขียวนะคะสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีฟ้าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่จะสักการะบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลก็จะมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาแล้วก็องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะนะคะที่ทุกท่านสามารถขอพรในเรื่องต่างๆได้เลยเครื่องประดับนะคะนำโชคหรือเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นพลอยนพเก้าค่ะนิลนะคะหรืออาจจะใช้คริสตัลสีดำแทนก็ได้คนที่เกิดในวันนี้ค่ะหรือเกิดในเดือนมกรานี้นะคะแล้วเราต้องการทำบุญเพื่อเสริมดวงวันเกิดเราเนาะให้ทำบุญที่เกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะจะเป็นโคเป็นกระบือก็ได้นะคะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้คุณนะคะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆที่มีนะคะสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาอยู่มันจะคลี่คลายค่ะแล้วผู้คนรอบข้างก็ยังอุปถัมภ์คอยให้ความช่วยเหลือเราด้วยอาหารที่จะทำบุญเลี้ยงพระใส่บาตรเนี่ยนะคะขอให้มีหน่อไม้นะจะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งก็ได้ค่ะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่เราต้องการเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ถึงเป้าหมายที่วางไว้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ แปดหกสอง แล้วก็ หนึ่งสาม รอบนี้ค่ะเข้ามาสองตัวบนของชุดวินเลยนะคะก็คือเลขหกส อง ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สามหกสาม แล้วก็ สี่สาม รอบนี้นะ ตัวเน้นเลขสามค่ะ เข้ามาทั้งหลักร้อยบนหลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างค่ะ แล้วก็ยังเข้ามาในสองตัวบนของชุดวินด้วยนะคะ คือเลขหกสาม แล้วก็ยังเข้ามาชุดจับคู่ด้วยนะคะ คือเลขสามสี่ แต่ว่าเอ่อเข้ามาสองตัวล่างนะ อันนี้เป็นตัวกลับค่ะ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หกหกห้า แล้วก็ หกเก้า รอบนี้ค่ะ เข้ามาสองตัวล่างของชุดวินคือเลขหกเก้า มาดูกันนะคะว่าเลขประจำวันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก นะคะ ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขสี่ เลขสอง เลขแปด เลขเจ็ด เลขสาม เน้นไว้ที่เลขสี่กับเลขสอง ชุดจับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เก้า ศูนย์สอง หนึ่งสอง ห้าสอง หกสอง เก้าสอง ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสี่ เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขหก เลขศูนย์ เน้นไว้ที่เลขสี่กับเลขเจ็ด ชุดจับคู่ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า สองเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด แล้วในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขแปด เลขสี่ เลขเก้า เลขห้า เน้นไปที่เลขสองกับเลขแปด ชุดจับคู่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สามแปด หกแปด เจ็ดแปด อันนี้ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำทานบ่อยๆนะคะ จะได้มีเงินจะได้มีโชค พรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี ขอบคุณทุกท่านค่ะ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ